สวัสดีครับ ชื่อกัตมนัสนันท์แสงสว่างวัฒนาครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพช่างทำผมครับ
สวัสดีครับ ชื่อออยธีรพัฒน์ประกอบการครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นช่างภาพอิสระ
สวัสดีค่ะ ชื่อติ่งกันธิดาคำพาค่ะ ปัจจุบันทำงานตำแหน่ง Marketing Manager ที่บริษัทผลิตอาหารเสริมเพื่อสุขภาพค่ะ ขายทางช่องทางออนไลน์เป็นหลัก หน้าที่หลักๆก็คือวิเคราะห์การตลาดทำ media plan ทำสื่อโฆษณาต่างๆ รวมถึงการสนับสนุนการขายต่างๆ ค่ะ
ตั้งแต่เรียนจบมาครับก็ได้เริ่มทำงานเป็นช่างภาพเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะทำงานประจำเราอยากจะทำงานที่หลากหลายเนาะไม่ว่าจะเป็นถ่าย portrait ถ่ายอาหารถ่ายงานอีเวนต์ครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปทำงานประจำเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เลือกแบบนี้มากครับ
ผมทำอาชีพนี้มาประมาณ 12-13 ปีแล้วนะครับ เป็นอาชีพที่อยากจะทำตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่เนี่ยไปร้านเสริมสวยทุกวัน ไปสระผมบ้าง ไปไดร์ผมบ้าง แล้วด้วยความที่ผมจะต้องไปรอคุณแม่นะครับ ก็เห็นช่างทำผมเนี่ยวิ่งมาตัดผมให้คนนี้บ้าง วิ่งไปสระผมให้คนนั้นบ้าง รู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่น่าสนุกดีนะครับ พอเรียนจบเนี่ยผมก็ไปเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่ประมาณ 5-6 ปีนะครับ ระหว่างนี้นะครับผมก็ take course ในเรื่องของการเรียนออกแบบทรงผม ทำผม ดัดผม ตัดผมบ้างนะครับ แล้วก็ฝึกมาเรื่อยๆ จนตัวเองเนี่ยมีความมั่นใจว่าทำได้ ก็เลยลาออกมาเปิดร้านทำผมเป็นของตัวเองครับ
ผมรู้สึกว่าช่างภาพอิสระในยุคนี้ครับมันมีเยอะมากๆ แล้วก็การแข่งขันก็สูงมากเช่นกัน ซึ่งตัวผมเองเนี่ยประสบการณ์ยังน้อย ถ้าเกิดว่าจะไปแข่งกับรุ่นพี่ที่เขาทำงานมาแล้วหลายปีเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเลือกท้ายๆสำหรับลูกค้าครับ จริงๆมันก็มีคนที่ทักมาถามเรทเรื่อยๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ปฏิเสธไปไม่เอาไป อาจจะเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นด้วยครับเพราะว่าบางทีลูกค้าอาจจะมองว่าเราอายุน้อยฝีมือจะถึงหรือเปล่างานจะออกมาดีไหม มันก็เลยเกิดเป็นคำถามกับตัวเองครับว่าเราจะต้องเก่งขึ้นครับ
งานของติ่งนะคะ ต้องใช้ทักษะหลายด้านมาก ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Communication Analytical Thinking การวิเคราะห์งานด้านต่างๆ รวมไปถึงงานบริหารด้วยค่ะ ซึ่งมันเป็นงานที่จะหยุดพัฒนาตัวเองไม่ได้เลย เราทำงานตามเทรนด์ของโลก เมื่อไหร่ที่เราหยุด มันหมายถึงเราต้องเจ๊งแน่ ๆ
จริงๆตั้งแต่ผมเปิดร้านมาเนี่ยมันก็มีในช่วงของขาขึ้นบ้างขาลงบ้างนะครับแต่ว่าช่วงที่เป็นขาลงจริงๆเนี่ยจะเป็นช่วงของสถานการณ์โควิดผมเนี่ยจะต้องปิดร้านไป 7-8 เดือนเลยนะครับแต่พอเรากลับมาเปิดร้านใหม่เนี่ยลูกค้าก็ยังไม่ค่อยกล้าที่จะเข้ามาใช้บริการบางวันมี 1-2 คนบ้างผมก็เลยจะต้องมานั่งคุยกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วถ้าเราไม่ทำเนี่ย เราอยู่แบบนี้ร้านเราเจ๊งแน่ๆครับ ก่อนหน้านี้ครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเท่าไหร่ ถ้าจะเข้าไปก็เข้าไปดูในเรื่องของเทรนด์ทรงผมใหม่ๆ หรือว่าทรงผมไหนที่เขากำลังฮิตอยู่ในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าผมจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยผมเข้าไปใน TikTok แล้วก็ถ่ายดูเจอคลิปของร้านตัดผมเนี่ยเยอะมากเลย เขาลงในเรื่องของ before กับ after ก่อนและหลังตัดผม ยอดดูแต่ละคลิปเนี่ยเป็นแสนเลยนะครับ จนผมต้องมานั่งถามตัวเองว่าแบบเฮ้ย เราทำอะไรกันอยู่วะ
การทำงานในสายงาน Marketing นะคะ สมัยก่อนเราอาจจะรู้แค่scope งาน offline Marketing ก็เพียงพอแล้ว เช่น วิเคราะห์ตลาดได้ ทำ media plan ได้ ทำโปรโมชั่นได้ อันนี้ก็ถือว่า success ในงาน Marketing แล้วนะคะ แต่ในปัจจุบันแพลตฟอร์มออนไลน์เกิดขึ้นเยอะมาก เราเองก็อยากมีความรู้เพิ่มมากขึ้น อยากพาทีม อยากพาบริษัทไปสู่ความสำเร็จ ซึ่งมันจะนำไปสู่รายได้ของเราที่เพิ่มมากขึ้นด้วย
จนวันหนึ่งเรากลับมาถามตัวเองว่าเรามัวทำอะไรอยู่นะครับ ร้านอื่นเขาพัฒนาไปไหนต่อไหนแล้วนะครับ มีลูกค้าวันหนึ่งเนี่ย10ถึง20 คน แต่ร้านเรายังใช้ skill การทำผมแบบเดิมๆ ย่ำอยู่กับที่ มีลูกค้าวันหนึ่งเนี่ย3ถึง4คนเนี่ยก็ถือว่ามากแล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจอยากจะเรียนทักษะอื่นๆ เพิ่ม เพื่อนำมาพัฒนาตัวเองแล้วก็ร้านของผมครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องเก่งขึ้นเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ skill การทำงาน การจัดกล้อง การถ่ายภาพ การแต่งภาพ การ retouch งานของเราจะต้องออกมาดีแล้วก็มีมาตรฐานครับ เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าไม่ผิดหวังที่เลือกเราครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เปลี่ยนไม่พัฒนา เราก็อาจจะกลายเป็นคนรุ่นเก่าที่ประสบความสำเร็จแค่ในโลกของตัวเอง
ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าคนเราจะเก่งขึ้นแค่ไหนก็ได้ ถ้าเกิดว่าลงทุนกับการเรียนรู้ ผมเองมีโอกาสได้รู้จักกับ EWE Platform จากอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเป็นคนแนะนำมาครับ ก็เลยตัดสินใจลงเรียนหลักสูตรถ่ายภาพไป เพื่อที่อยากจะ up skill ตัวเอง จะได้ไปพัฒนาความสามารถครับ แล้วก็พัฒนาผลงานของเรา ลูกค้าจะได้เชื่อว่างานของเราออกมาดี แล้วก็มีคุณภาพจากความสามารถของเราจริง ๆ ซึ่งหลักสูตรมาตรฐานอาชีพของ EWE นะครับเขาก็มีให้เลือกหลากหลายอาชีพเลยนะครับ แล้วก็มีการสอนตั้งแต่ขั้นพื้นฐานไปจนถึงระดับ professional เลย อยากจะมาเรียนเพื่อ up skill ตัวเองก็ได้ หรืออยากจะมาเรียนเพื่อพัฒนาทักษะเขาก็มีให้เลือกมากกว่า 1,000 หลักสูตร ที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เด็กนักเรียนวัยทำงานทุกคนที่อยากพัฒนาตัวเองก็สามารถมาเรียนได้ครับ
EWE Platform เหมือนเป็นการเปิดโลกใหม่ให้กับติ่งเลยค่ะ เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ง่ายมากๆ เด็กๆ นักเรียนก็สามารถไปใช้ได้นะคะ ใน EWE Platform นี้ติ่งลงเรียนหลักสูตร e-commerce ค่ะ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ตรงตามมาตรฐานอาชีพ เราไม่จำเป็นต้องไปโรงเรียนคอร์สแพงๆ เราก็สามารถมีความรู้ตั้งแต่ระดับมาตรฐาน ไปจนถึงระดับ Professional ได้
EWE Platform นะครับก็เป็นช่องทางที่ช่วย Upskill Reskill ให้กับทุกเพศทุกวัยจริงๆ เพราะว่ามีหลักสูตรให้เลือกเรียนเยอะมากนะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของสมรรถนะในการทำงานทำให้เราเนี่ยนำความรู้ไปพัฒนาอาชีพได้อย่างดีครับอย่างผมเนี่ยเลือกเรียนหลักสูตรช่างทำผมมืออาชีพนะครับก็ได้เรียนรู้เทคนิคในการทำผมใหม่ๆแล้วก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำการตลาดบนโซเชียลด้วยครับและที่สำคัญนะครับหลักสูตรที่ผมเลือกเรียนเนี่ย เรียนที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นระบบแบบ e-training สะดวกสบายไม่ต้องเดินทางบางวันเนี่ยผมทำผมให้ลูกค้าไปด้วยแล้วก็ฟังไปด้วยเรียนจบแล้วนะครับก็มีในเรื่องของการรับรองคุณวุฒิวิชาชีพทำให้ลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการในร้านของผมเนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็เชื่อใจมากขึ้น
นอกจากนี้นะครับ EWE Platform เขาก็ยังมีฟังก์ชันที่เรียกว่า e-portfolio หรือพื้นที่เก็บสะสมผลงานที่เราจะสามารถเก็บภาพถ่ายหรือใบ Certificate ต่างๆของเราได้นะครับ และยังสามารถ Export ส่งให้ลูกค้าได้ทันที สิ่งเหล่านี้ครับจะยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับ นอกจากที่ลูกค้าจะประทับใจแล้ว ลูกค้าก็จะบอกต่อรีวิวให้ ทั้งหมดเหล่านี้ครับมันสามารถที่จะต่อยอดงานของผมไปได้เยอะมากๆเลยครับ
แล้วยิ่งถ้ามีผู้ประกอบการที่เข้ามาใช้ EWE Platform ได้มาเห็นโปรไฟล์ของเราน่าสนใจ เราก็อาจจะมีโอกาสได้ทำงานใหม่ๆ หรือมีรายได้เพิ่มมากขึ้น รวมถึงยังเป็นเครดิตสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองด้วย
โลกของเราตอนนี้นะครับมันหมุนไปไวมากถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองไม่วิ่งเข้าหาลูกค้าร้านของเราเนี่ยก็จะอยู่กับที่แล้วก็จะก้าวต่อไปได้ยากครับ
การที่ผมได้มีคุณวุฒิวิชาชีพครับมันก็เหมือนกับเป็นใบเบิกทางให้ผมได้ไปเจอกับโอกาสใหม่ๆได้เจองานที่ท้าทายและก็มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นการที่เราได้เรียนตรงตามหลักสูตรมาตรฐานอาชีพของเราครับมันก็ทำให้เราเห็นว่าคนที่เขาทำงานจริงๆเนี่ยเขาทำงานกันยังไงและเราก็สามารถที่จะนำส่วนนั้นนะครับมาปรับใช้กับงานของเราได้และก็พัฒนาฝีมือของเราไปเรื่อยๆครับ